ทุกคนเคยสงสัยและตั้งคำถามกันไหมครับว่าทำไมเศรษฐกิจถึงเติบโตได้ช้า ความเหลื่อมล้ำในสังคมสูง และคำถามที่คุณตั้งขึ้นมา ผมมีคำตอบในวันนี้ครับ หนึ่งในคำตอบนั้นคือ ทุนนิยมพวกพ้อง หนึ่งในระบบของนักธุรกิจบางพวก บางกลุ่มที่สามารถเข้าถึงอำนาจรัฐ ผ่านการมีสัมพันธ์กับผู้มีอิทธิพล ผู้มีอำนาจ นักการเมือง และเจ้าหน้าที่ของรัฐ เพื่อให้เข้าถึงผลประโยชน์ส่วนตน ซึ่งความสำเร็จของมหาเศรษฐีเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากการแข่งขันอย่างเสรี แต่เป็นเพราะได้รับการอุดหนุนจากหน่วยงานของรัฐเป็นพิเศษ มีการคาดว่าทุนนิยมในไทยเริ่มเกิดขึ้นในช่วงพ.ศ. 2500 ถึง 2516 เป็นช่วงของรัฐบาล จอมพลสฤษดิ์ ธนรัตน์ ถึงจอมพลถนอมกิตติขจร โดยมีการนำเอาพวกพ้องข้าราชการระดับสูง เข้ามาในระบบบริหารของประเทศ เพราะสาเหตุนี้ทำให้มหาเศรษฐีรวยมากขึ้นในทุกๆปี รายได้หลักมาจากการถือหุ้นซึ่งเติบโตอย่างมาก แถมในประเทศไทย รายได้จากการขายหุ้นนั้นไม่เสียภาษีเงินได้อีกด้วย ซึ่งขัดแย้งกับประชาชนอย่างพวกเรา รายได้ก็เติบโตช้า แถมยังต้องเสียภาษีอีก แต่นิยามที่สำคัญของทุนนิยมพวกพ้องนั้นคือ คนที่ร่ำรวยจากเส้นสายผูกขาดให้กับตัวเอง โดยไม่สร้างมูลค่าเพิ่มในทางเศรษฐกิจ ซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้นั้นรวยขึ้นแต่ในทางเศรษฐกิจนั้นล้าหลังไม่เติบโต สรุปได้ว่าธุรกิจผูกขาดไม่มีการแข่งขัน เช่น ธุรกิจที่ต้องขอใบอนุญาตจากทางภาครัฐ ธุรกิจก่อสร้างขนาดใหญ่ ธุรกิจขายทรัพยากรธรรมชาติ มีแนวโน้มที่จะเป็นทุนนิยมพวกพ้อง ส่วนธุรกิจที่มีการแข่งขันสูงอย่างเช่น ธุรกิจเทคโนโลยี หรือธุรกิจขายสินค้าแบรนด์เนมต่างๆ ซึ่งเป็นธุรกิจที่มีการแข่งขันกันสูง จะไม่มีแนวโน้มที่จะเป็นทุนนิยมพวกพ้อง ซึ่งข้อมูลนี้ผมได้มาจากนิตยสารฟ็อกที่มีการเปิดเผยไว้ และพบว่ามีเศรษฐีหน้าใหม่เกิดขึ้นกว่า 493 รายในทุกปี ซึ่งร่ำรวยมาจากการลงทุนในกลุ่มทุนนิยมพวกพ้องอีกด้วย และ1ใน10ประเทศของโลกทุนนิยมพวกพ้อง มีไทยติดอยู่อันดับที่ 9 อีกด้วย สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือ TDRI มีวิจัยเปิดเผยออกมาในรูปแบบเลนส์ และได้รู้ว่ามีการเข้าหาผู้มีอำนาจแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ การจ่ายสินบนใต้โต๊ะเพื่อแลกเปลี่ยนสัมปทาน พบว่ามีมูลค่าสูงถึงแสนล้านบาทต่อปี มีธุรกิจที่เสี่ยงจะเป็นทุนนิยมพวกพ้อง แต่ขอย้ำว่าแค่เสี่ยงไม่ได้หมายความว่าจะเป็นนะครับ ธุรกิจกลุ่มสินค้าการเกษตร มีลักษณะผูกขาดของธุรกิจต้นน้ำ รวมถึงโควต้านำเข้าส่งออกสินค้าการเกษตร และอาหารสัตว์ที่ผูกขาด ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์และก่อสร้างที่ต้องขอใบอนุญาตก่อสร้าง จะพบว่ามีมหาเศรษฐีที่มีพอร์ตหุ้นอสังหาริมทรัพย์หลายคนอยู่ในนั้นด้วย แถมมีมหาเศรษฐีในไทยพุ่งอันดับขึ้นมาอย่างรวดเร็ว จากธุรกิจสัมปทานที่ต้องพึ่งพารัฐอีกด้วย สุดท้ายคือธุรกิจเครื่องดื่มและสุรา ที่ต้องมีการขอใบอนุญาตจากรัฐ ซึ่งกำหนดเกณฑ์ให้แค่เพียง ผู้ผลิตรายใหญ่เท่านั้นที่ผลิตได้ โดยมีกฎหมายพรบจากทางภาครัฐเอื้ออำนวยให้นั่นเอง ทำให้ทุนนิยมนี้จึงน่ากลัว กลุ่มคนกลุ่มนี้ผูกขาดกดดันทั้งทางด้านราคา และเศรษฐกิจทำให้เศรษฐกิจหยุดชะงัก แสวงหาผลกำไรเข้าตัว โดยไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศเป็นที่ตั้ง เป็นส่วนหนึ่งของการเกิดความเหลื่อมล้ำกันทางในสังคม โดยมีภาครัฐเป็นตัวกลางระหว่างนายทุนและประชาชน แทนที่ทรัพยากรชาติจะสามารถใช้ประโยชน์ได้ดีที่สุด กับคนที่สร้างนวัตกรรมเก่งๆ แต่กลับตกอยู่ในมือคนที่ใช้เส้นสาย มีการเปิดเผยบัญชีของมหาเศรษฐีไทยในต่างประเทศ ซึ่งเป็นบัญชีออฟชอร์ หรือบัญชีธนาคารต่างประเทศที่ไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลได้ ทำให้ยิ่งตรวจสอบได้ยากขึ้นของการตรวจสอบทรัพย์สินและการจ่ายสินบนต่างๆ ซึ่งทำได้ง่ายในบัญชีของต่างประเทศนี้ วิธีแก้ปัญหาหลักๆของเรื่องนี้ต้องแก้ปัญหาทางระบบของรัฐบาล ให้สามารถตรวจสอบเพื่อความโปร่งใสได้ ปรับปรุงภาษี ปรับปรุงเศรษฐกิจให้มีการแข่งขันที่มากขึ้น เปิดโอกาสให้สัมปทานรายใหม่เข้ามาได้มากขึ้น ควบคุมราคาให้สอดคล้องกับเศรษฐกิจ และไม่เอื้อผลประโยชน์ให้กับนักลงทุนมากเกินไป เพราะนักลงทุนมีการแสวงหาโอกาส และความได้เปรียบทางเศรษฐกิจเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว ปรับเปลี่ยนระบบในรัฐและหน่วยงานทั้งหลาย ให้ทำงานอย่างโปร่งใส ตรวจสอบได้ มีความเป็นธรรมและมีประสิทธิภาพมากกว่านี้นั่นเองครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากนิตยสารฟ็อก และสถาบันเพื่อพัฒนาประเทศไทย TDRI ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า LP PANG สวัสดีครับ